นี่ครับขุนโจรมเหสวน
หยุดนี่คือการปล้น มีของมีค่า ทรัพย์สินเงินทองสมบัติหมด
เดี๋ยวก่อนผมไม่โจรเลยวะ
ไม่โจรเหรอวะไม่มีเงินมาให้ปล้นหรอกครับ
ไม่มีเงิน
ไม่มี
เฮ้ย สงเคราะห์หน่อยดิวะ
เฮ้ย
หาไม่ได้
ไอ้พี่
อ้าว
ไอ้แบบ
เย้มา
ไอ้รอตัวด้วย
ถูกโจรปล้นกลางทางแล้วครับ
เอาแล้ว
อ้า
ไอ้รอหนีก่อน
วเฮ้
หนีไปวะ
สุรศรี กูเจอมึงที่ไหน
ช่วยด้วย
จะฆ่ามึง
ช่วยด้วยช่วยทีไอ้อยู่นี่ช่วยด้วยช่วยเราด้วย
เสด็จรัต เสด็จรัต
ใครก็ได้
เสด็จรัตอยู่ไหนเพื่อนช่วยเราถูกโจรปล้นเสด็จรัต
ช่วยด้วย โจรเราเลย
เสด็จรัตอยู่ไหน อ้าว เฮ้
วิ่งมาเร็ว
เสด็จรัต เฮ้ยไอ้คอยมา
ไปเพื่อน
เฮ้ย ครับ
นี่หมาหมูนี่หว่า เก่งจริงตัวตัว เป็นไงบ้าง
เพื่อนเฮ้ย เพื่อนเรามาแล้ว
เมื่อดาบกระราประทะดาบรู้ตา ทันที ไหลวันนี้บรรดา นาครี ยังเกิดมี ความเชื่อ
รู้จักด้วยเหรอ
อยากยอมปากทาง
ระวังตัว
ทำไม ทั้งงามทั้งรอ หรือติดแม่ ติดพ่อ
ไม่ต้องมาปากหวาน
หรือเป็นจากน้องจากเนื้อ
มีอะไรเปล่า
หรือเป็นลูกไม้ ที่ไกลต้น
มีเพื่อนแล้ว
ที่ล่วงหล่นจากเครือ ไม่ใช่เรื่องของเจ้า
ระวังนี่คือเพื่อนเรา เราปล่อยให้เราไม่ได้
คนนั้นด้วย
มองดูแม่โจร มาเห็นสวน
ไม่โจรพ่อเลย
อ้าวทำไมอ่ะ
กูมาหาโจร
ใคร
กูโจร
นึกว่ายังเหม่งผู้จัดการ
หัวหน้าไม่รอด
มหาโจรเนี่ยเขียนหัวกูนึกว่าฉันพลอันควร
เดี๋ยวปากเสียมึงพี่น้อง
ทำไมล่ะน่ารักอ่ะ
รูปร่างมึงก็ดีใจที่ผาย เอาไม้เสียบผี
เดี๋ยวปี
เสียบผีเดี๋ยวจะเสียบเป็นคนแรก
มองดูขุนโจร มาเห็นส่วนรูปร่างเขาควร เคารพ เมื่อตาต่อตา มาประสบ แทบควันไม่พบ ว่าเป็นเสื อ มองดูอารมณ์ อรวย เสมือนเคยช่วย เหลือกัน
ระวังตัว
เหมือนเรามี กับเขานั้น
หันตูดให้มึงแล้ว
เคยมีสัมพันธ์ช่วยเหลือ
ฝ่ายลูกไก่ทั้งเจ็ด เหมือนใครมาเด็ดดวงใจ เลยพากันโดด
เฮ้ย
ถอดวิกตีด้วย
อะไรกัน
ไอ้ถวยมันนี่
ร้องอะไร
มึงบ้าปะเนี่ย
ครับ
หน้าถึงมากขวามึงร้องอะไรเขาเล่นเรื่องอะไร
เรื่องอะไรอ่ะ
นรสิงห์หน้าปาน
นรสิงห์หน้าปาน
แล้วมึงร้องอะไร
ดาวลูกไก่
มันใช่เรื่องเดียวกันไหมล่ะ
ความพิโรมแม่เขาอยากฟังอ่ะ
ไม่ต้องฟังเลยเอาในเรื่องก่อน
อ๋อขอโทษ
มึงไม่ต้องร้องเลย
เออ
ด้วยอานิสงส์ใจ
ใจประเสริฐใจกู
กูยืมไก่มึงไหม
ไม่ต้องเลย อย่ามาใกล้ไก่
ตอนที่เขาสู้ กับมันแม่พวกมึงไล่ฟันไล่ตี
ระวังตัวเพื่อน
ถ้ากูไม่ด่า นะพี่ มึงคงไม่มีทางเรือ กูขอสู้ กับมึงอีกสู้แบบถึงพริกถึงเกลือ
ไอ้ควายใจ
ไอ้ควาย ไอ้ควาย
โจรมันหน้าหวาน
ไอ้พวกโจร
อ้าว โหมึงนี่ไม่น่าโง่มันเลย มา
มึงสู้มันไม่ได้ไง
แล้วมเหสวนก็เข้าสู้ กับราชสีห์สุนทรา
ระวังตัวเพื่อน
เฮ้ยอะไรโจร
มองเห็นเหรียญ ที่สีสุนทรา
ไอ้ควาย ไอ้ควาย
เฮ้ยเดี๋ยวก็ได้แล้ว
ไอ้ควาย มึงทำอะไรกันน่ะ
พวกนี้ต้องทำให้เสียโจร มึงเลวชาติ
มึงนี่โอ้โหมึงนี่ไม่ได้เลยนะ
กัดจากนอกเลยอ่ะ
มันตายแล้วป่านเนี่ย
โจรตูดสวย เจออีกด้วย
ช่วยชาติ
สภาพมึง
ไอ้ควาย
ไม่น่าเป็นเพื่อนกูเลย
มึงไปทำอะไรมันอ่ะ
เราอยากตามโจรไปอ่ะ
มึงไปตามมันทำไมเนี่ยมึงปล้นมึงเอา
เรารู้สึกว่าเรารักโจรเขาแล้ว
เพื่อน
เพื่อน เห็นใจกูเถอะ
เฮ้ยไม่ได้ เราเป็นผู้ชายมันตามไม่ได้ไง
ไม่เป็นไรอยู่กับเพื่อนก็ได้
เอออยู่ด้วยกัน
เป็นยังไงบ้างบาดเจ็บเลยหรือเปล่า
เราไม่บาดเจ็บหรอก ผมไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย
ไหวดิ
ไปไงมายังไงถึงโดนโจรปล้นได้แล้วไม่กลับบ้านเพื่อน
เรากำลังจะกลับบ้านแผ่นดินเราอยู่ที่นั่น แต่ว่าไอ้โจรคนที่เราต้องไปก่อนแล้วเพื่อนไปยังไงมายังไงถึงมาที่นี้ได้
เรากลับไปบ้านแล้ว เรามีความจริงจะบอกเพื่อนทั้งสองคน
อะไรอ่ะ
แม่ศรีเบญจาบอกเราว่าเราเนี่ย ไม่ใช่แค่สามัญชนธรรมดาเราคือราชบุตรแห่งแผ่นดินเวียงฟ้านคร
เป็นเจ้า
ใช่ จุดประสงค์ที่ออกมาวันนี้ ต้องการเดินทางเข้าศิลานครเพื่อตัดหัวสุรศรีไปฆ่าพ่อเราตาย
ต้องการตัดหัวสุรศรี
ใช่แต่เราไม่มีกองกำลังทหารเลย
ไม่เป็นไร
จะไปสู้ไปได้ยังไงอะ
ถ้าเพื่อนต้องการตัดหัวสุรศรีเราก็ต้องการที่จะฆ่ามันเหมือนกันถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเพื่อนทั้งสามไปกับเรา
ไปด้วย
เดินทางเข้าสู่แผ่นดิน
ได้
รับรองเพื่อนตัดหัวสุรศรีแน่
เชื่อได้เหรอ
เจ๊ได้สบายมากไป ตอนนี้เป็นไหนน้องตัวเบอร์อะไร ไป ไปด้วย
เฮ้ยเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะ
ลืมใส่